สวัสดีครับ ยกอก
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการ อบรม เด็กและเยาวชนตามโครงการศึกษาและพัฒนา ระบบการจัดการแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางอย่างยั่งยืนของตำรวจภูธรจังหวัด ปราจีนบุรี ในวันนี้ สองเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการฝึกอบรม ตามโครงการนี้ ในการ มีไหมครับ ยกมือ มีไหมครับ ผมว่าทุกคนน่าจะผ่านการ ใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ รถจักรยานยนต์ในถนนหนทางแล้วผมขอเปิดการอบรม โครงการอบรมเด็กเยาวชน เพื่อพัฒนาระบบการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางอย่างยั่งยืน ของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีณ บัดนี้
ครับ
3 อบรมเด็กและเยาวชนตามโครงการศึกษาและพัฒนาระบบจัดการแก้ไขปัญหานะคะการแข่งรถในทางอย่างยั่งยืน ก็ได้รับความเมตตาจากท่าน
ระบบไฟ นะ เพราะท่านใช้น้องที่เป็นแอดมิน เป็นคนกรอก